มาดูในส่วนของการซ่อมสีของศูนย์บริการนะครับ เราจะมีการแบ่งนะครับในส่วนของ ผิวเหล็กนะครับ แล้วก็พื้น อี ดี นะครับ สีรองพื้นนะครับ แล้วก็สีพื้น มีสีโป๊นะครับ แล้วก็สีพื้นนะครับ ตามด้วยสีจริงครับ แล้วก็ในส่วนของเคลียร์นะครับ หรือเราเรียกว่าแลกเกอร์นะครับ ตัวนี้ ลักษณะของการซ่อมศูนย์นะครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของการซ่อมอู่กันครับ ว่าเขามีกี่ชั้นสีครับ ทีนี้ครับ ชั้นแรกก็ผิวเหล็กเหมือนกันนะครับ ตามด้วยสีโป๊นะครับ หายไปคืออะไรครับ ก็คือตัวรองพื้นกันสนิมนี่นะครับ ตามด้วยสีโป๊นะครับ สีโป๊แห้งเร็วนะครับ สีพื้นครับ แล้วก็ตามด้วยสีจริงค่อย ชั้นเคลียร์นะครับ หรือแลกเกอร์นะครับ ดังนั้นเราเห็นได้ว่า ชั้นสีก็จะแตกต่างกันนะครับ ครับ ดูครับอีกครั้งหนึ่งครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ตัวนี้ครับสีโป๊